สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tom and Jerry Chase กันอีกแล้วนะฮะ และเกมนี้นะครับเราห่างหายกันไปนานกันเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้นี่ครับเดี๋ยวเรามาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า หนูเล็กทัฟฟี่กันดีกว่านะฮะ ทัฟฟี่แบบทัฟฟี่เฉยๆเลยนะฮะ ทัฟฟี่ปืนใหญ่นั่นเองนะฮะ ก็โหมดจัดอันดับยังไม่เปิดนะครับ เราเล่นโหมดธรรมดานี่แหละนะครับ มาแล้ว กดเลยกดเลยจังหวะนี้ ไปเปลี่ยนเป็นหนูเล็กด่วนๆเลยฮะ มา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  บาซูก้า <laughs> บาซูก้าอัดหน้าให้นะเดี๋ยวนะ เอ๊เราเจอแมวทอมว่ะ ไม่คิดจะเปลี่ยนแมวหน่อยเหรอ แน่ใจแล้วเหรอที่จะเอาแมวนี้มาสู้กับเราเน่ะ <laughs> ทีมเรานะครับมีทัฟฟี่เราเล่นเองแล้วก็อัศวินกระบี่เจอรี่อีกสองตัวแล้วก็เจอรี่ original นะฮะอีเราได้โดดเด่นด้วยรอบนี้ โดดเด่นว่าอย่างโดดเด่นเลย มา อ้าวทำไมเครื่องนี้ไม่มีคนนะ มันได้สำรองไว้ไหมไปห้องครัวกันดีกว่าไปห้องครัวดีกว่า ไปเลย ไม่รีรอ ไปเลยฮะ อ้าวเราเป็น สีม่วงนะสีม่วงเนาะพี่แมวเอื้อ พังเลยไม่น่าเลยกู พังอันแรกเลยหนึ่งฟ้าบเราได้ อี เอ็กซ์ พี สามก้อนออกรูนี้เลยอัพบาซูก้าฮะแล้วก็อัพ skill ที่หนึ่งนะฮะ อย่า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 เฮ้ยทำไมเน็ตมัน ping ping ยังไงไม่รู้แฮะ มาปิดเออเอ้าเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บจุ๊บป้าไปแล้วจ้ามาเด้มาเด้เรามาธรรมดาซะที่ไหนล่ะอืม ระดับหนูเล็กแล้ว เฮ้เฮ้ เราต้องวางตรงนี้ก่อน กับดักทำเป็นกับดักนะฮะ อัพ skill ตัวนะฮะ มาอ่าน skill ตัวแป๊บหนึ่ง ทัฟฟี่เติบใหญ่อย่างแข็งแกร่งนะครับทัฟฟี่ตัวน้อยผู้รักการกินมีพลังในการฟื้นฟูมากและไม่ต้องกลัวไดนาไมต์อ๋อ จะแบบว่าป้องกันไดนาไมต์อะไรแบบนี้นะฮะกินก่อนน้ำอะไรเอ้ยโอ้โหได้ทำไมเวลานี้วะเนี่ย โอ้โหจ่อว้าว้าไปเกงแมวกันดีกว่า มา มาเจ้าแมวอยู่ไหน <laughs> ตามหามันอยู่ตามหามันอยู่อยู่ไหนวะ ที่เวลาแบบนี้แมวไม่โผล่มานะ โผล่มาหน่อยสิเจ้าแมว แมวไปไหนไม่รู้นะฮะท่านผู้ชม มา up skill ติดตัวเลย อ้าว แมวกลายเป็น กลายเป็นอะไรวะนั่น จ้า อย่าเข้ามานะหัวจ้า มาเดมาเดมาเดน้องแมว มาสิมาสิมาสิหัวจ้าอุ้ยท่านผู้ชมเจ็บมากเราเจ็บมากเราเจ็บมาก ไปแล้วจ้า เอ้ยเอ้ยแกตาย โอ้โหเกือบตายปิดประตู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 มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว หัวจ้า จ้านั่นแหละเออเดี๋ยวมาซะ <laughs> ออกมาดิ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 อัดอีกหนึ่งปังโอ้ยไปแล้วจ้าฟิวอ้าวอุ้ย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 เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากหมายถึงเรานะเจ็บมาก จ้า อุ้ยติดกับดักหนูเวรกรรมเอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาเออมันเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราทำการล่อซื้ออยู่นะฮะ มาดิมาดิยังไงอะกระโดดดองๆเลยจังหวะนี้ดึงดึงเลยอะดึงดึงดองดองเลยเอาดิ มาเลยมาเลยมาเลยจ้า อุ้ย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 อย่านะอย่านะ แม่เรากระโดดไปกระโดดมาแบบนี้เรายังเรายังแบบว่าชิวๆเลยนะฮะ มาดิมาดิมาดิเอ้าแมวนายเป็นอะไรของนาย นายเป็นอะไรของนายอ่ะเราดันชีสรอเลยดันชีสโชว์เลยเพื่อเราช่วยกันดันนะสองตัว เราเป็นทัฟฟี่ตัวเดียวนี่เองเนี่ยนะ ไป RPG อัพเรียบร้อย หุจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมไม่ไม่ไม่เราจะดาวเราจะดาวเราจะดาวไม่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  ไอตัวทัฟฟี่นี่มันฟื้นฟูได้นะครับเราหนีเฉยๆเลยก็ได้นะจริงๆนะ มาเราฟื้นฟูอย่างแข็งแกร่งโคตรแข็งแกร่งเอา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 ปิงปิงโอ้โหปิงปะโถเอ้ย ประตูอยู่ข้างบนฮะเดี๋ยวเราไปข้างบนดีกว่า ไปข้างบนกลับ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 ทางเดิมนี่แหละอ่ะเหยียบหลอดไฟขึ้นไปเลย อ้าวขึ้นดิเออ โดนเหรอโดนเหรออุ้ยอ้าวเราไม่โดนด้วยโอ้ อุ้ยไปก่อนอุ้ยไปก่อน กลัวโดนกลัวโดน ชึบอ่ะ กินน้ำยาล่องหนฮะ แล้วก็ไปแกง เจ้าแมวทอมกันดีกว่าอ่ะยังไงเจ้าแมวทอมหึหึหึเฮ้ยมันมันมันล้มแล้วฮะท่านผู้ชม มันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว เดี๋ยวถ้ามันยังไงมันจะมันจะมีโล่มันจะมีโล่ไง อุจ้าต้ม <laughs> เอาไปกินซะ ชึบพังกำแพงก่อนพังกำแพงก่อนสามนาทียี่สิบกว่าวินาทีมายังไง นายไม่เห็นเราหรอกเราเชื่อแบบนั้นนะนายไม่เห็นเราหรอกเนาะทอม จุ๊บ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 เอ้า ติดอะไรวะเนี่ยติดบันไดปะโถ เดี๋ยวเราไปหาของข้างในนี้ก่อนนะโอเคตรงตรงนี้มีอยู่มีอยู่มีอยู่เฟี้ยงไปฟิว แปะโอเคสร้าง damage อยู่สร้าง damage อยู่สร้าง damage อยู่ โอเคนะ มา ยังไง ยังไงคว่ำไปเลย ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนอะไรเลย ปั๊บเข้าให้ อ่า ได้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  RPG พุทธาตูม เฮ้ย นิดเดียว นิดเดียวเพื่อน เฟี้ยงเลย เฟี้ยงเลย เออ นั่นแหละ สวยงาม ไม่ไป ยังไม่ไปได้ปะยังไม่ไปได้ปะเฮ้ย ชนะแล้วนะฮะ โห ได้ เอส เอส พัทเลยนะ คะแนนอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบหก เลยทีเดียวเชียว สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ไปเลยนะครับ บ๊ายบาย